โอ้เกิดอุบัติเหตุครับพี่น้อง รถดั้มครับตกทางครับ โอ้ ตกรถหนักครับตกรถหนักโอ้ยโอ้ยตกใจมันมันงูโอ้ย โอ้ยว่ามันเหยียบงูเนาะเหยียบไม่แม่นั่น โอ้ยว่ามันเหยียบงูโอ้ยตกใจเบิด เอ๊ะลองร้อยครับนี่ ลงไปเลยพี่แล้ว โอ้ เหตุการณ์บ่คาดคิดครับ เปิดคางแล้ววะนี่ เปิดคางแล้วครับ โอ้ยมันจมลงเลยตัวนี้ยางไม่โคแล้วนี่ เขาบอกจมมาคุดหาท่อนแล้ว มาบัง ตกแห้งโคตร เรียบร้อยเลย ข้านนาคำเลยครับ เฟิงถ่ายตั้งปูน เออ อืมไปเลยเว้ยหัวหน้าเดียว จะก็มาแห้งเถอะพี่สัน
มาเยบีนะครับไหลมา
โอ้ยเพิ่นก็ลงมาพอดี
เล่าไปสวนน้ำลายอยู่
ว่าแม่นว่า บ่ต้องออกจากทางสวนกันแบบไว้ๆมันก็ไปได้ปึ๊ดไปเลยพ้นกว้างหมองนี้นะ
มันมันอันนั้นเพิ่นเพิ่นเพิ่นลงแอบสายโพเตียมเลยดึง โอ้ ถามไม่โคว่าไอ้นี่
ว่าถ้าไปโก้ไปสัก
โอ้ยสักงานมานี่บ่
ไปสักก็ย้ายมานุ่นโหนนมาลงหมอง เฮ็ดสแตนเลสพอดีไปย้ายให้เราอยู่พอดีก็เลยให้เรามาเลยเลยนะ
โอ้
มันสิซ่าที่ละตัวน่ะเขาเกียร์ย่างว่าหอดเป็นบ่ล่ะ
ป้าบังป้าเดี๋ยวมันไม่ได้เที่ยวห้าได้เรา เดี๋ยวรถก่อนมานั่น
โดนผู้บาดแผลมันขา
โอ้ลงมาเป็นทาเลยครับ อ่าล่อรถไมโครพญาศักดิ์ก็มาเอาขึ้น รอรถป๋าศักดิ์มาเอาขึ้น ฉีดมาแห้งโพดกี่ ไปทำควายอยู่บ่นี่
ว่าเดี๋ยวเมื่อ
บ่ไปเจ้ะ
จ่ายเงินเพิ่นแล้วมั้ง
โอ้
ว่าไปไปที่ฮับเมียนะมึงพาฮับเมีย
อืม
อย่าลบมาบ่ทัน ผมบ่ได้ฮับเมียไป
อ่ะถือว่าบ่หลายแรงดอกบ่เสียหายหลายเนาะ บ่ได้นอนนึกว่าแต่มันนอนแล้ว เห็นเรา รถตกรถรถรถมือจองรถไว้เราอย่ารถรถลม โอ้ย เอา ไปห้ามุ่งหน้าไปเทดินครับพุ่นละฟังเมือง
เลี้ยงฟ้าเนี่ยมันก็บ่ขวมง่ายเนาะ
มันขำซื่อๆดอก ร่วงทั้งขางมันบ่มีดินมึงเนี้ย มันจังรอดท่าทรายไปอยู่ที่เดียวนี่ อ่านะครับ จากเหตุการณ์เมื่อกี้นี้นะ เหตุการณ์ที่รถ ดั้มตกถนนเมื่อกี้นะครับรถหนักตกถนนเมื่อกี้นี่ ผมว่า รถเปล่านี่ เห็นเขาหนักมากนี่ผมว่าน่าจะ น่าจะแอบเลยนะ แอบชิดซ้าย จอด จอดก็แห้งดีครับ ให้รถหนักมันไปก่อน บานในกรณีเมื่อกี้นี่ผมถามแล้ว คล้ายๆกับว่าต่างคนกับต่างไหลมาใส่กัน ผู้หนักก็คือว่ามันผู้ผู้เบาสิแอบให้ มันมันมันบ่แม่นติล่ะครับ ผู้ผู้หนักก็เลย เลยยัน ไปหาผู้หนักผู้เบา ก็เลยจะดึงรถลงใส่ ที่นี่รถมันตกร่องคอนกรีตอะดินมันน่วมที่นี่มันดึงบ่ขึ้นครับมันก็เลย ไปเลยครับ นอนแดงยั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 งที่เห็นล่ะครับ จังว่าฝากฝากเด้อพี่น้องเด้อรถ ดั้มรถยังเฮา ให้เกียรติรถหนักเพิ่นครับรถเบาเฮานี่มันจังได๋มันก็เอาอยู่แน่นอน แต่ว่ารถหนักกัน จังว่าห้าสิบห้าสิบนี่ผมบ่เอากันเลยผมปล่อยเลย จังได๋มันก็บ่อยู่นะคันได้ห้าสิบห้าสิบล่ะ ครับซอยกันพี่น้องซอยกัน จักสิว่าจังไดครับ ต่างต่างคนกับต่างอาชีพ อาชีพเดียวกัน ต้องร่วมด้วยช่วยกันครับ อย่างมื้อนี้ก็ แล่นไกลครับแล่นไกลแห้ง ซ้ำว่าแล่นมาจากอำเภอสำโรงซะ ขามอำเภอวารินมาแล้วขามไปอำเภอเมืองอีกครับเนี่ย มื้อนี้ ตอนนี้ก็สิบ่ายสองครึ่งแล้วผมเพิ่งมาที่เที่ยวซีนี่ครับ เบิดมื้อก็สิได้หาเที่ยวแล้วครับมื้อนี้คิดว่า เพราะว่าแล่นไกลครับไปกลับมัน ห่วย โมเมนต์ที่สามสิบหกกิโลพุ่นบ่ครับ เอาดินมากับต่อเขตอำเภอสำโรงพุ่นเนาะ แล่นข้ามอำเภอวารินไปอำเภอเมืองอุบล ไกลครับไกลน้ำมันก็แพงแพง จังว่าโอ้ ฝากฝากกันครับพี่น้องเด้อรถบรรทุกเข้าเบิ่งในรถดับรถยางเข้ารถยางกระซ้างครับ อาศัยถึงกันเลยกันครับ โอ้ไฟแดงหลายแห้งครับ เพิ่งหอดดับเพลิงเทศบาลวลินครับนี่ เดี๋ยวเราชั่วโมงครึ่ง อ่าหอดพุทธปะขาวแล้ว อ่าปีน้ำท่วมเส้นนี้ ท่วมมาเลยครับนี่ พันไหนจะสิบล้อครับ เกาะกลางนี่มิดเลยล่ะ ระดับเล่าสะพานไปแล้วครับท่วมมิดเลยปีนี้ครับ จะท่วมอยู่ครับแต่ว่าท่วมมาหลาย ท่วมแต่ มองลุ่มๆต่ำๆเนี่ย อ่ะไฟแดงอีกแล้วครับ โอ้ อืมเขียวเลยเว้ยไปไปลูกพี่ไป ทำใจครับครับเขาในเมืองใจเย็นๆเนี่ย อ่าเขากำลังจะขามไปฟังเมืองแล้วครับกำลังจะขามไปน้ำมูล เพิ่นเขียนไว้ว่าอยู่ข้อสะพานมูลวันนี้น้ำขึ้นหาเส้นครับ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่เจ็ดเมตรหกสิบหกสิบแปดเซนติเมตรครับ ระดับน้ำมูล โอ้เต็มครับเต็ม ครับเต็มฟังเลยครับ แหมวงเวียนน้ำพุครับ ซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาหน้าวัดครับ วัดสุปัด ว้าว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 หอมไหมแม่ทำเอวดิ หนางานอยู่หัวมุมขวามือนี่ครับ นี่ละ หลังโรงเรียนอาชีวะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษา โอ้เท่แล้วครับหนางานสุดยอดแฮะ ลมครับลมวาวหาซิบเที่ยว แต่ว่ารถท่อมีอาการแปลกๆครับ รถท่อมีอาการแปลกๆ ผมว่าแล้ว โอ้ยแหนบหูผมไปวันละครับ หักครับ โอ้ยบ่นัวแท้เนาะ แหนบหูหักเสย เสียเงินอีกล่ะ ผมค่ายาเด้อนี่ ยังจักเที่ยวพ่อ
อยู่เศร้ากว่าพอแล้ว
บ่เลี้ยวดอกมื้อนี้ รถจะขั้น
หก เจ็ด เจ็ดแปดขั้นตัว เราได้เที่ยวสามหรือเที่ยวสี่ดิ
บ่ เที่ยวสี่
เที่ยวสี่ ตัวน้อยต้องได้พูดละหก เจ็ดเที่ยวไปเลย
โอ้บ่เลี้ยวเด้อ แหบหูผมหักแล้วนี่
ก็
โอ้ยตายเลยพี่น้องเลย มีแต่แนวเสียเงินครับน้ำมันก็แห้งเพียงรถก็มาห่างอีก เอาผู้พรคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งน้ำเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ